เริ่มจากตรงนี้สี่แยกอำเภอลำดวนที่ผมยืนห่างจากสี่แยกนิดหน่อยเป็นทิศเส้นทางมาอำเภอสังขะมารู้จักร้านอาหารตามสั่งเล็กๆที่รสชาติไม่เล็กมีคุณพ่อของผมและทีมงานอาจารย์จากโบสถ์อิมมานูเอลสุรินทร์เจ้าของร้านชื่อเจ๊จิ๋มและเจ๊จิ๋มก็เป็นชื่อร้านกำลังทำการสับหมูอยู่แล้วนำมาผัดกับเครื่องพริกกระเทียมเมื่อกี้สับหมูนี่หมูชิ้นและน่าจะมีเนื้อไก่ด้วยระหว่างถ่ายทำกลิ่นผัดนี่หอมมากเลยเติมรสชาตินิดหนึ่งเข้าไปดูใกล้ๆอีกรอบอืมน่าจะเป็นไข่ดาวแบบไม่เห็นไข่แดงแอบกลืนน้ำลายเหมือนกันเห็นแบบนี้หันมามุมนี้ทีมงานก็รอจะลิ้มลองส่วนผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าหมูสับให้เห็นว่าผมมาร้านนี้จริงๆผ่านไปผ่านมาแวะกันได้นะครับได้แล้วหนึ่งจานเน้นๆพูนๆมีใส่กล่องด้วยน่าจะเป็นกระเพราหมูสับตัวจี๊ดพริกเยอะแบบนี้มองก็รู้ว่ารสชาติเข้มข้นลูกค้าก็รอรับไปทานที่บ้านก๋วยเตี๋ยวจัดเนื้อใส่แล้วกระเทียมเจียวด้วยเส้นมาม่าในหม้อโรยหอมน้ำตกเดี๋ยวมาเตรียมซดให้อร่อยแบบนี้ครับกระดูกหมูเต็มชามปรุงรสอีกถ้วยเป็นเส้นเล็กปิดท้ายกับอาจารย์นิพนธ์เส้นมาม่ายังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
อันนี้เผ็ดนะคะ